ที่ค่ายพย,ายอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมนายสิริสุขยืนหานร,รองเลขาธิการปรปรสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามแผนซิลสต็อปเซฟเพื่อสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน51อำเภอโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมรวมถึงการตรวจเยี่ยมชุมชนเป้าหมายในอำเภอธาตุพนมและท่าอุเทนเพื่อติดตามผลการปฏิบัติจริงในพื้นที่ ปฏิบัติการซิลสต็อปเซฟดำเนินการตั้งแต่1กุมภาพันธ์จนถึง31กรกฎาคม2568มีการซุ่มเฝ้าตรวจกว่า6,500ครั้งและตรวจยึดยาบ้าได้กว่า26ล้านเม็ดไอ1.2ตันจับกุมผู้ต้องหา272รายรวม216คดีนโยบายนี้เริ่มโดยนายกรัฐมนตรีเมื่อปลายเดือนมกราคมมุ่งเน้นการสกัดกั้นยาเสพติดแนวชายแดนอย่างเข้มข้นด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งในและนอกประเทศ สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double m a c p a ัดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสลรยแแดง Her b Herb